พอโควิดเข้ามารัฐบาลสั่งปิดตลาดงานกลางคืนนี้โดนปิดตัวหมดเลยภาพที่มันดูเป็นเจ๊เจ้าของตลาดมันโดนทวงหนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีตเตนนี่ปัดเครดิตยี่ปิตกงานค่ะแถมตกงานตอนท้องแก่8เดือน ตั้งแต่โควิดวันแรกจนถึงโควิดวันนี้บอกเลยค่ะอีม e ีรายได้6หลักเป็นต้นมาตรวนี้ไปทั้งหมดกับบัตรเครดิตนะคะ20ไป2ล้านบาท4เดือนแรกในระบบฟูลฟิเมต์ของฝนนะได้เงินแสน้วค่ะทุกคน 2>, 2ปีครึ่งค่ะได้เบนซ์ slk ฟรีฟรีเลย1คันค่ะเป็นรถเบนซ์คันแรกในชีวิตวันนี้สามารถพลิกชีวิต เด็กเสพธรรมดาคนคนหนึ่งได้และที่สําคัญยังสามารถทําให้เบียร์มีเงินเก็บสิบอย่างสามารถที่จะซื้อบ้านรวมตกแต่งมูลค่ากว่า25ล้านบาทถ้าเทียบกับงานเดิมของเราเราจะต้องใช้เวลาประมาณสักสามสิบปีปุยไฟาสามารถสร้างไรายได้นะคะ5้าแสนถึงหล้านบาทนะคะต่อหนึ่งเดือนนะคะถ้าวันนี้นัตตี้นั่งขายหอยคกอยู่ตรงนั้นน่ะไม่รู้กี่ปีอะ่ะถึงจะได้รถเบนซ์จากแม่ทีรถทัวร์ตอนนี้กลายเป็นแม่ทีรถเบนซ์แล้วนะคะ